Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den. วันนี้วันที่ I dag er det den tiende mars tjue tjueen. Tiende mars tjue tjueen. Tiende mars tjue tjueen. เห็นวันที่ปุ๊บพูดได้ปั๊บว่า Tiende mars tjue tjueen. Tiende mars tjue tjueen. Tiende mars tjue tjueen. รู้สึกคล่องขึ้นกันสักเล็กน้อยไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมมาฝึกกันทุกๆวันนะคะ การฝึกการทบทวนบ่อยๆ จะทำให้ปากเราชิน หูเราชิน สมองเราจำได้ การทบทวนช่วยให้เราจำได้ แล้วก็สมองจะจำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ อย่าลืมมาเจอกันตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีค่ะ